เห็นอะไรไหม มีมะละกอให้เราได้เก็บกัน เดี๋ยวจะพาปีนขึ้นไปเก็บมะละกอ ต้นมันสูงมาก ก็เลยต้องใช้บันไดนี่เลย บันไดพาดเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยว เราต้อง มาหาถัง เพื่อเอาไปใส่ มะละกอ แล้วเราก็มาค่อยๆปีนบันไดกันทีละขั้น ทีละขั้น อืด สายตาเราก็ต้องจดจ่ออยู่ที่มะละกอ มะละกอของเรา มะละกอของเรา จะตกไหม ต้องลุ้นกันว่าจะตกไหม จะตกจากต้นมะละกอไหม ลูกที่หนึ่ง ใส่ไป ลูกที่สองค่อยๆบิด เนื้อนอกมันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่มันหวานอยู่ ลูกที่สามบิด ค่อยๆบิด ค่อยๆบิด อันนี้เอาไปบ่มเอา เนาะ ลูกที่สี่ก็ค่อยๆบิด เหลืองละ ค่อยๆเอาไปบ่ม ลูกที่ห้าก็ค่อยๆบิดอีก เอาไปบ่ม อ่ะ พอละ ห้าลูก พอก่อน อ่ะ ลงมาดูในนี้ ในถัง แล้วทีนี้เราก็ค่อยๆเอาลง ค่อยๆปีนลงมา เดี๋ยวจะโชว์ตกบันไดให้ดู อืด เรียบร้อย มะละกอก็มาอยู่ในถังของเราเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหม มันมีเพลี้ยขาวๆมากินนิดหน่อย แต่ข้างในกินได้ หวานอร่อยมาก ปลูกเองกับมือ